บ้านสวนอันนี้ก็ติดคลองค่ะทุกท่าน บ้านเราติดคลอง ค่ะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ป้าย <laughs> บ้านสวนค่ะ บางท่านคิดว่า เอ๊ะจะมีสวนเยอะจังใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะ อากาศกำลังดีเลย นั่งตรงนี้กัน อ่ะ สวยไหมคะ สวนค่ะ เราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ งามมากเลย เขียวชอุ่มงามไปหมดเลย บรรยากาศในสวนค่ะทุกท่าน ร่มรื่นเย็นสบาย นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งผลไม้ฝรั่งค่ะ <laughs> ออกแล้ว เดี๋ยวเราก็ห่อเขานะคะ งามมากเลยอู้อย่างเนี้ยทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขือพวงทานได้แล้ว งามอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย ก็จำได้เป็นบางต้นนะคะทุกท่าน อากาศกำลังดีเลย <laughs> ฝนก็หยุดแล้ว ตอนแรกฝนลงนะคะ เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่อัน แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวน อ่ะ สวยไหมคะ สวนค่ะ เราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ งามมากเลยอู้อย่างเนี้ยทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขือพวงทานได้แล้ว งามอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย ธรรมชาติเยอะแยะเลย อากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกท่าน <laughs> อากาศกำลังดีเลย ต้นไม้ก็งาม งามมากเลย ดูต้นมะเขือพวงกันดีกว่า นี่ค่ะ พืชผักสวนครัว งามนะคะ นี่ค่ะ งามออกดอกแล้ว เห็นดอกเขาไหมคะ นี่ค่ะ อากาศกำลังดีเลย นั่งตรงนี้กัน เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้ว ก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ งามมากเลยอู้อย่างเนี้ยทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขือพวงทานได้แล้ว งามอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ ความเขียวความงามของธรรมชาติ ต้นไม้ สวยงามมากเลย นี่ค่ะให้ดู บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะ ทุกท่าน แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวนไปดูต้นมะเขือพวงกันดีกว่า นี่ค่ะ พืชผักสวนครัว งามนะคะ นี่ค่ะ งามออกดอกแล้ว เห็นดอกเขาไหมคะนี่บ้านสวนอันนี้ก็ติดคลองค่ะ ทุกท่าน บ้านเราติดคลอง ค่ะ สวยไหมคะ สวนค่ะ เราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ <laughs> มานั่งรับลมชมวิวค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ อากาศ แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวนค่ะ นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวน บรรยากาศในสวนค่ะทุกท่าน ร่มรื่นเย็นสบาย นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งผลไม้ฝรั่งค่ะ <laughs> ออกแล้วเดี๋ยวเราก็ห่อเขานะคะ <laughs> บ้านสวนค่ะ บางท่านคิดว่า เอ๊ะจะมีสวนเยอะจังใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะ บ้านสวนอันนี้ก็ติดคลองค่ะทุกท่าน บ้านเราติดคลอง นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งผลไม้ฝรั่งค่ะ <laughs> ออกแล้วเดี๋ยวเราก็ห่อเขานะคะ ธรรมชาติเยอะแยะเลย อากาศดีมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกท่าน <laughs> อากาศกำลังดีเลย ต้นไม้ก็งามงามมากเลย ธรรมชาติ <laughs> สวนเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆดูกันนะคะ นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย สวยไหมคะ สวนค่ะเราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ สวยไหมคะ สวนค่ะเราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ เราก็อยู่ใต้ร่มเงาของมะม่วงค่ะมะม่วงนี่ค่ะ งามมากเลยเขียวชอุ่มงามไปหมดเลย ค่ะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ค่ะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ค่ะความเขียวความงามของธรรมชาติต้นไม้ สวยงามมากเลย นี่ค่ะให้ดูค่ะนี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย อากาศกำลังดีเลย นั่งตรงนี้กัน เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะนี่ค่ะธรรมชาติเยอะแยะเลยอากาศดีมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกท่าน <laughs> อากาศกำลังดีเลยต้นไม้ก็งามงามมากเลยเราก็อยู่ใต้ร่มเงาของมะม่วงค่ะมะม่วงนี่ค่ะ แมลงก็จะได้ไม่กินค่ะ งามให้ดกมากต้นนี้ดก กรอบหวานอร่อย ทานอร่อยค่ะ เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะนี่ค่ะธรรมชาติเยอะแยะเลยอากาศดีมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกท่าน <laughs> อากาศกำลังดีเลยต้นไม้ก็งามงามมากเลย งามมากเลยอู้อย่างเนี้ยทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขือพวงทานได้แล้วงามอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย งามมากเลยอู้อย่างเนี้ยทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขือพวงทานได้แล้วงามอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย แมลงก็จะได้ไม่กินค่ะ งามให้ดกมากต้นนี้ดก กรอบหวานอร่อย ทานอร่อยค่ะ บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะอันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะทุกท่าน บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะทุกท่าน อากาศกำลังดีเลย นั่งตรงนี้ก่อน ดีมากเลยค่ะ เขียวชอุ่มไปหมดเลย ต้นไม้นานาชนิด ต้นไม้เยอะมาก มะม่วง บ้านสวนก็มีเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนก เสียงนี่ค่ะ ความเขียว ความงามของธรรมชาติ ต้นไม้ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ให้ดู ก็จำได้เป็นบางต้นนะคะทุกท่าน อากาศ